ค่ะสำหรับแบบตัดที่เราจะใช้ในการเย็บรูดเอวนะคะ ก็ให้ขยายแบบตัดในส่วนบริเวณเอวนะคะ ออกมาก็เท่ากับ ประมาณสองในสาม ก็คือสองส่วนสามของ ความกว้างของเส้นเอวของแผ่นหน้านั่นเองนะคะ แล้วก็ขีดขยายออกมาจากเส้นกลางตัวนะคะ ค่ะก็ประมาณ เท่าสองเท่าครึ่งนะคะ ถ้าหากว่าเราได้ทำการตัดแพทเทิร์นออกมาแล้วนะคะทำการตัดแบบตัด ก็ขอให้จำไว้นะคะว่าในการทำแบบตัดสำหรับรูดเอว การรูดทั้งหลายนะคะ อย่างน้อยเนี่ยก็คือเราจะขยายผ้าบริเวณส่วนที่เราจะทำการรูดก็คือสองเท่าครึ่งนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะสองเท่าครึ่งนะคะ ถ้าหากว่าทำการสันทบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการวางแบบนะคะ วางสันทบ ไฮไลท์อยู่ที่ชิ้นเหลืองนะคะ ก็จะใหญ่กว่า เอวชิ้นบนประมาณ สองเท่าครึ่งนะคะ แล้วก็ ทำการเย็บรูดเอวนะคะ ด้วย ตะเข็บห่างนะคะ ค่ะ เส้นแรกเราก็จะทำการเย็บ ที่ ตะเข็บบริเวณเส้นเอวนะคะ เย็บให้พอดี ปรับจักรให้ห่างสุดๆไปเลยนะคะ เมื่อมาถึงอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ให้ เหลือด้ายยาวๆไว้นะคะ หัวท้ายทั้ง สองข้างโดยไม่มีการย้ำตะเข็บนะคะ เส้นเย็บรูดต่อมาก็ให้ห่างจากเส้น กลางนะคะ เส้นที่หนึ่งประมาณหนึ่งตีนผีค่ะ ถึงถึงริมแล้วก็ ทำการ ดึงด้ายออกแล้วก็เหลือปลายด้ายให้ยาวๆทั้งสองด้านนะคะ เส้นที่สามเราก็จะเย็บให้ห่างจาก เส้นกึ่งกลางเช่นเดียวกันนะคะ ประมาณหนึ่งตีนผี ค่ะ ครบสามเส้นแล้วนะคะ เราก็จะตรวจสอบความยาวของเอวนะคะ ที่ ชิ้นส่วนด้านบนนะคะ ว่าเอว ยาวเท่าไหร่ แล้วก็จดผลลัพธ์เอาไว้นะคะ ค่ะ ทำการดึงรูดสามเส้นนะคะ ดึงที่ด้านนอกนะคะ ทั้งสามเส้น แล้วก็ดึง รูดอีกด้านหนึ่งทางด้านนอกเช่นเดียวกันนะคะ เกลี่ย รอยรูดนะคะ จีบรูดเนี่ยให้เท่ากันนะคะ แล้วก็เช็คตรวจสอบความยาวให้เท่ากับ ชิ้นส่วนทางด้านบนที่ไม่มีการรูดค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะในขั้นตอนต่อมาก็จะทำการ เนาชิ้นส่วนบนและชิ้นส่วนล่างเข้าด้วยกันนะคะ กัดเข็มหมุดนะคะ ก็ลองวางดูให้มันเฉลี่ยความยาวชิ้นบนและชิ้นล่างให้เท่ากัน แบบนี้นะคะ ก็แนะนำนิดนึงนะคะสำหรับ นักเรียนท่านใดที่จะ ทำการเย็บแบบรูดเอวนะคะ ในการรูดเอวแบบนี้นะคะ เราก็แนะนำให้เนานะคะ สำหรับงานบูติก ก็คือเวลาเนานี่ก็เนาเส้นกลางของการเย็บรูดเอวให้ตรงกับ ชิ้นบนนะคะ ชิ้นส่วนบนที่เราต้องการจะทำการเย็บ เนากึ่งกลางแล้วก็พยายามเนาให้มันถี่ๆนะคะ แต่ถ้าในงานเชิงอุตสาหกรรม เราอาจจะไม่ได้ใช้วิธีการรูดแบบนี้นะคะ อาจจะใช้ตีนผีรูดย่น แล้วก็ไม่มีการเนาใดๆทั้งสิ้น แต่อันนี้เป็น งานลักษณะแบบบูติกนะคะ ซึ่งการกำหนดผ้านี่ก็อาจจะใช้ผ้าในการรูดมากกว่าสองเท่าครึ่งก็ได้นะคะ เมื่อเอาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะทำการตรวจสอบความเท่ากัน ของตะเข็บ ตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทำการ เย็บตะเข็บจักรนะคะ ในการเย็บตะเข็บจักร ของรูดเอวนะคะ ก็คือเราจะนำผ้าด้านเรียบขึ้นด้านบนก็คือด้านสีเขียวนะคะ ส่วนผ้าที่มีจีบรูดทางด้านล่าง ก็เอาไว้ด้านล่างนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตีนผี เวลาเย็บแล้วมันที่เขาเรียกว่ามันถีบ รอยย่นเนี่ยออกไปทำให้ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นอะไรที่มีรอยย่นนะคะ ก็ให้นำด้านเรียบขึ้นด้านบน เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการตัดตะเข็บนะคะ ตะเข็บเย็บนะคะ ให้เหลือประมาณหนึ่งเซนถึงหนึ่งเซนครึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำการโพ้งตะเข็บนะคะ สำหรับผู้เรียนท่านใดที่ที่บ้านอาจจะยังไม่มีจักรโพ้งนะคะ จะใช้วิธีการพันริมแบบนี้ก็ได้นะคะ ปรับตะเข็บจากซิกแซกก็ค่อนข้างห่างนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำการเย็บพันริมแทนการพันริมด้วยจักรโพ้งแบบสามเส้นนะคะ ในกรณีที่ที่บ้านเราไม่มีจักรโพ้ง วิธีการนี้ก็ใช้ได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะคะ อย่าให้การเย็บซิกแซกกินผ้าเข้าไปเยอะนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำการเลาะด้ายเนาที่มันโผล่ออกมาทางด้านนอกนะคะ อาจจะเป็นเส้นที่สองหรือว่าเส้นที่สามนะคะ ถ้ามันโผล่ออกมาด้านนอกเราเลาะทิ้งได้เลย ถ้าเส้นไหนที่ไม่ได้โผล่ออกมาไม่เห็นก็ไม่ต้องเลาะก็ได้นะคะ เพราะมันอยู่ด้านในค่ะ เวลาเวลาเย็บเราก็จะใช้ด้ายสีเดียวกันนะคะ ในกรณีที่เย็บจริงๆ แต่อันนี้ขออนุญาตใช้ด้ายคนละสีนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็มาตรวจสอบตะเข็บครับ ให้เรียบร้อยนะคะ เป็นอันว่าอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการเย็บรูดเอว อันนี้ก็จะนิยมกันในหมู่เด็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ แบบออกมาก็จะเป็นเด็กๆวัยรุ่นนิดนึงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ กับดิฉัน ดร.นันทิชา มารแพ้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่ Dr.Nunticha หนึ่งเก้าสอง Official นะคะ ทางช่อง YouTube ค่ะ มีคลิปดีๆอีกมากมาย ให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะคะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ